ก็ขอกราบสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมก็ต้องขอบคุณนะครับผู้นำในพื้นที่ นะครับที่ให้โอกาสผมได้มาพบปะกับพี่น้องเกษตรกร วันนี้เนี่ยเรามีการเลือกตั้งสภาเกษตรกรจังหวัดเกิดขึ้นนะครับหลังที่ผมได้ดำรงตำแหน่งในตำแหน่งนี้มาประมาณ 8-9 ปีนะครับซึ่งในวาระเนี่ยสามารถดำรงตำแหน่งได้4 ปี แต่ที่ผมอยู่ได้เกินเนี่ยก็ช่วงที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มีคณะ ปฏิวัติแล้วก็ใช้มาตรา 44 ให้สภาเกษตรกรแห่งชาติดำรงตำแหน่งอยู่ได้มาถึงเกือบ10 ปีนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยมติของคณะรัฐมนตรีโดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านได้มีบัญชาการ ให้มีการเลือกตั้งสภาเกษตรกรจังหวัดทั่วประเทศ แล้วก็สภาเกษตรกรแห่งชาติทั่วประเทศ ซึ่งจะมีการเลือกตั้งพร้อมกันครับวันที่ 19 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับวันอาทิตย์ ก็ในอำนาจหน้าที่นี้ผมก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพรเนี่ยมา ก็2 สมัยกว่านะครับถ้าคิดเป็นสมัยนะครับแต่วันนี้ในกฎหมายเนี่ยผมยังอยู่ได้อีกหนึ่งวาระได้4 ปีนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยได้ทำหน้าที่นะครับดูแลผลประโยชน์ให้พี่น้องเกษตรกรมาตลอด ตั้งแต่ทั้งด้านพืชด้านสัตว์ด้านประมงนะครับด้านประมงด้วยนะครับและอื่นๆซึ่งท่านก็คงได้ติดตามข่าวครับผมดร.ปิยวิทย์ โกฎเพชรครับประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพร และก็เป็นสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ แล้วก็เป็นกรรมการปาล์มน้ำมันแห่งชาติที่ดูแลผลประโยชน์พี่น้องชาวสวนปาล์มทั้งจังหวัดชุมพรและทั้งประเทศ ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ขับเคลื่อนได้ดูแลรักษาผลประโยชน์ให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มเนี่ยอย่างใกล้ชิด ซึ่ง นั่งอยู่กับท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนายกรองนายกรัฐมนตรีท่านเป็นประธานคณะกรรมการปาล์มน้ำมันแห่งชาติ ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมได้เข้าไปต่อสู้และประสานคณะรัฐมนตรีประสาน ปลัดกระทรวงอธิบดีทั้งหมดนะครับที่กำกับดูแลในด้านเกษตรนะครับแม้กระทั่ง เราขึ้นตรงกับท่านนายกรัฐมนตรีคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สภาเกษตรกรแห่งชาติขึ้นตรงนายกรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้ดำรงตำแหน่งมาเนี่ยได้ทำหน้าที่ดูแลพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดชุมพรเนี่ย มาก็2 สมัยกว่านะครับ ในอำนาจหน้าที่นั้นได้ทำทุกเรื่องที่เกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นที่ดินทำกินเรื่องแหล่งน้ำ เรื่องของราคาเรื่องของผลผลิตเรื่องของการร้องเรียนของพี่น้องเกษตรกรซึ่งวันนี้ทำไมถึงต้องมีสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพร ต้องมีสภาเกษตรกรแห่งชาติเพราะว่าสภาเกษตรกรนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเป็นผู้แทนของเกษตรกรที่จะรับหน้าที่ รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องเกษตรกรทุกด้านที่เกิดปัญหา ดังนั้นถ้ามาทางสภาเกษตรเนี่ยท่านสามารถเข้าถึงผมได้เลย เราเป็นการเมืองไกลๆเรามาจากการเลือกตั้งดังนั้นพี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงได้ผมสามารถนำเสนอปัญหาด่วนได้ทันที ผมได้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรชุมพรเนี่ยในกรณีที่เกิดปัญหาเนี่ยส่งเรื่องถึงผมเนี่ยผมสามารถส่งเรื่องถึงนายกรัฐมนตรีได้ทันที ไม่ต้องผ่านครม.เพราะนั้นการดำเนินการเนี่ยมันจะเร็ว แล้วก็ จะได้ผลอย่างที่พี่น้องประชาชนต้องการ ซึ่งอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ต้องมีสภาเกษตรกรอำนาจหน้าที่เนี่ยดูแลเรื่องของทำแผนแม่บทต่างๆในจังหวัดชุมพรทั้งหมดทั้งประเทศเพื่อเสนอรัฐมนตรีนะครับดูแลในเรื่องของการส่งเสริมองค์กรหน่วยงานองค์กรกลุ่มต่างๆกลุ่มเกษตรกรองค์กรเกษตรกรก็องค์กรก็จะมีพวกสหกรณ์พวกนี้นะครับ และกลุ่มต่างๆกลุ่มของเกษตรกรที่กลุ่มเลี้ยงปลาในกระชังกลุ่มปลูกทุเรียนกลุ่มมังคุดกลุ่ม ทำเรื่องของกาแฟกลุ่มต่างๆนี่คือกลุ่มที่เราต้องส่งเสริมเข้าไปอันนี้คือส่วนหนึ่งที่เป็นหน้าที่ของสภาเกษตร และที่สำคัญเนี่ยเรายังมีอำนาจที่ในการที่จะส่งหนังสือด่วนถึงนายกรัฐมนตรีได้เลยโดยไม่ต้องผ่านคณะรัฐมนตรี วันนี้ผมสามารถเชื่อมกับท่านนายกได้เลยสามารถคุยกับท่านเลขานายกรัฐมนตรีได้เลยที่ทำหน้าที่เป็นเลขานายกรัฐมนตรีทุกเรื่อง แม้กระทั่งผลผลิตในชุมพรเนี่ยผมได้ส่งทุเรียนดีๆนะฮะเช่นหมอนทองหรือว่าก้านยาว100 ปีของชุมพรเนี่ยท่านไปดูคลิปของเราเนี่ยจะส่งทุเรียนก้านยาวของเรา100 ปีอยู่ถ้ำสิงห์เนี่ยต้นเป็น100 ปีสูงเท่าต้นยางเนี่ยส่งให้นายกท่านชอบทานมาก เพราะว่าส่วนนี้คือได้เห็นว่าชุมพรเป็นเมืองเกษตรกรชุมพร เป็นเมืองที่ทำรายได้ให้กับประเทศเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของประเทศในภาคใต้ทั้งหมดเนี่ยเราเป็นอันดับหนึ่งนะครับในช่วงโควิด -19 เนี่ยเราสามารถสร้างรายได้จากภาคเกษตรเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยขายทุเรียนขายมังคุดขายกาแฟขายกล้วยเรามีทุกอย่างกล้วยเล็บมือนางเราก็มีนะครับทรัพยากรของเราเยอะมากซึ่งวันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งที่ผมได้ขับเคลื่อนเนี่ยครับ บริหารสภาเกษตรจังหวัดชุมพรเนี่ยผมสามารถทำให้จังหวัดชุมพรเนี่ยได้อันดับการจากการประเมินนะครับอันดับต้นๆของประเทศคือที่3ของประเทศไทย ช่วงที่ผมบริหารงานสภาเกษตรนะครับประเมินทั้งประเทศเนี่ย77 จังหวัดเนี่ย เราได้ที่3นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นผลงานที่ผมทำมาเนี่ยแล้วก็เข้าถึงรัฐมนตรีมาก็ต้องมาที่ผมมีปัญหาก็มาพูดคุยแล้วก็นำงบประมาณเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้เลยเช่นราคาปาล์มน้ำมันเนี่ยช่วงที่ตกต่ำเนี่ยผมก็เป็นคณะกรรมการปาล์มน้ำมันแห่งชาติในการประกันราคา ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์ม25 ไร่ต่อครัวเรือน ก็ให้ทุกคนนะครับ ถ้าต่ำกว่า4 บาทนะก็ตั้งไว้ที่4 บาทให้4 บาทวันนี้ก็ประมาณผมตั้งแล้ว 6,000 กว่าล้านนะเผื่อกรณีว่าปาล์มน้ำมันร่วงอีก นะครับแต่ช่วงนี้ไม่ร่วงช่วงนี้ก็5 บาทกว่า6 บาท5 บาท 7อย่างเงี้ยแต่ช่วงที่จะต่ำลงมา4 บาทเนี่ยผมก็พยายามที่จะนำเสนอท่านประวิตร วงษ์สุวรรณว่าสถานการณ์เริ่มจะ ชาวบ้านเริ่มได้ความกระทบนะครับ เรื่องความเดือดร้อนเพราะราคาต่ำเพราะแต่ว่าราคาปุ๋ยสูงอันนี้เราก็พยายามต่อสู้เรื่องของราคาปุ๋ยนะครับ ผมก็พยายามต่อสู้เรื่องราคาปุ๋ยให้ถูกลงนะครับนำเสนอถึงรัฐมนตรีนำเสนอคณะรัฐมนตรีนำเสนอถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะให้ราคาปุ๋ยเนี่ยลดลง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่ผมทำเนี่ย ทำเพื่อพี่น้องเกษตรกรของเราในจังหวัดชุมพรและทั้งประเทศ เพื่อพยุงราคาเพื่อทำให้พวกเราเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น ดังนั้นเรื่องของราคายางพาราก็เหมือนกันถ้าไปดูในคลิปก็ผมพยายามต่อสู้เรื่องของราคายางพาราให้ราคาสูงขึ้นมา แต่ตอนนี้เริ่มขยับบ้างแต่ก็ ยังไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้เน้นไปทางปั๊มน้ำมัน ในส่วนของผลผลิตทางด้านของทุเรียนเนี่ยผมได้ประสานงานหน่วยงานต่างๆพนักงานภาครัฐ นะครับพ่อค้าคนที่มาซื้อทุเรียนของเราเนี่ยวันนี้ทุเรียนเราเป็น ผลไม้ที่ดีสุดในโลกเป็นผลไม้ที่สร้างรายได้ให้กับพี่น้องจังหวัดชุมพรมากที่สุดในประเทศไทย นะครับและอันดับหนึ่งของภาคใต้จาก GDP ทั้งหมดเนี่ยสร้างรายได้ขึ้นมาเนี่ยทำให้เกษตรกรเรามีรายได้สูงนะครับกิโลหนึ่งเกือบ200 บาทวันนี้ผมได้นำพ่อค้าคนจีนนักธุรกิจชาวจีนมาร่วม MOU กับสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพรในการที่รับผลผลิตเรื่องของทุเรียนเนี่ยไปส่งออกไปทางประเทศจีน วันนี้จังหวัดชุมพรนะครับเรามีศูนย์กระจายผลไม้ทุเรียนอยู่ที่ตลาดมรกตเนี่ย <coughs> นะครับใหญ่มากเราดูแลไม่ใช่แค่จังหวัดชุมพรเราดู14 ภาคใต้รวมทั้งจังหวัดประจวบอีก1จังหวัดก็จะเป็น15 ภาค 5จังหวัดภาคใต้ ถ้าก็เป็นศูนย์รวมศูนย์ทุเรียนทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยใหญ่ที่สุดในประเทศไทย คือตลาดมรกต วันนี้ท่านเดินดูว่าขับรถไปเนี่ยจะเห็นโหแผงทุเรียน ลงทุเรียนนะครับเต็มไปหมดนะครับวันนี้ผมก็พยายามควบคุมเรื่องของราคา ควบคุมเรื่องของผลิตควบคุมเรื่องของคุณภาพให้มีคุณภาพที่ดีวันนี้ถ้าคุณภาพดีครับราคาลดสูงขึ้นแต่ถามว่าถ้าพ่อค้าหรือชาวสวนเนี่ยไม่เคารพกติกาไม่เคารพเรื่องของ คุณภาพของผลผลิตในพื้นที่เนี่ยก็ทำให้ ผลกระทบเกิดขึ้นหนึ่งก็จะรีเจ็คกลับมาคืออาจจะไม่รับซื้อในกรณีที่ทุเรียนไม่มีคุณภาพ วันนี้ท่านที่มีสวนทุเรียนพยายามดูครับเรื่องของวีคต่างๆและเรื่องของ เวลาในการที่จะตัดเก็บเกี่ยวเนี่ยกี่วีคเนี่ยท่านก็รู้จดไว้เลยบันทึกไว้เวลาเท่านี้เท่านี้นะครับภายใน2 เดือน 3 เดือนเราก็จดไว้แต่ถ้าไม่ถึงเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้ำมันเปอร์เซ็นต์ของ น้ำตาลกับแป้งไม่ถึงเนี่ย ทำให้ทุเรียนมันเกิดความเปรี้ยวนะครับพอป่งไปแล้วเนี่ยไม่ได้ 75% เนี่ยนะครับผลผลิตที่จะไปถึงประเทศจีนเนี่ยทานไม่ได้ครับเป็นทุเรียนอ่อน จะเปรี้ยว นะครับเพราะฉะนั้นเราไปรณรงค์ร่วมกับทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเนี่ยร่วมกันกับสภาเกษตรในการที่จะส่งเสริมในการเทรนในการที่จะเอามาอบรมให้กับผู้ตัดเนี่ยสำคัญนะครับคนตัดทุเรียนเนี่ยสำคัญมาก คนตัดทุเรียนเนี่ยเป็นหัวใจหลักในการที่จะต้อง มีการอบรมให้เขาตัดทุเรียนที่มีคุณภาพมากที่สุด และวันนี้เนี่ยคือส่วนหนึ่งที่ทำให้ได้เห็นว่าสภาเกษตรพยายามติดตามเรื่องพวกนี้ ในเรื่องของประมงในเขตปากน้ำเนี่ยนะครับที่ผ่านมากระทบเนี่ยผมก็พยายามต่อสู้ให้ทุกเรื่องนะครับ ประมงชายฝั่งประมงเรื่องของความลึกของ ห่างจากชายฝั่งเท่าไหร่เนี่ยพยายามต่อสู้เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยหรือปลาหรือตาปากได้ สามารถที่จะทำมาหากินได้ เช่นการเลี้ยงปลากระพงในพื้นที่ท่ายางปากน้ำ แล้วก็หาดชลีเนี่ยแล้วก็เลี้ยงพวก อาหารทะเลเนี่ยปลากระพงก็เกิดผลกระทบ เช่นราคาตกต่ำนะครับเลี้ยงมาแล้วตัวโตขายไม่ได้ราคา ไม่ได้ตามที่กำหนดเนี่ยผมก็เข้ามาช่วยนะครับเข้ามาประชาสัมพันธ์เข้ามาทำการตลาดทำ PR ให้ นะครับแล้วก็ขายให้กับ พี่น้องชาว ประมงที่เลี้ยงปลากระพงในกระชังนะครับผลกระทบต่างๆเกิดขึ้นเรื่องน้ำปัญหากระทบน้ำเสียนะครับที่ลงมาจากทางแม่น้ำสะเภาลงมาน้ำเสียเนี่ยเราก็พยายามต่อสู้เรื่องของสภาพสิ่งแวดล้อมให้ ทุกอย่างทำให้หมดนี่คือสภาเกษตรครับที่เป็นตัวแทนของท่าน ที่มาจากการเลือกตั้ง อันนี้ผมเองเนี่ยเดิมนะไม่ได้อยู่ด้านนี้ครับผมเคยเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลมาเนี่ย ทำงานดูแลพี่น้องประชาชนรักษาคนไข้มาเนี่ยตัวนี้มาอาสาพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดชุมพรและทั้งประเทศเนี่ยเพื่อให้คุณภาพชีวิตของเกษตรกรเนี่ยสูงขึ้น นะครับและก็ให้มีรายได้มากขึ้นความเป็นอยู่ดีขึ้น ประกันราคาประกันรายได้ให้อีก แล้ววันนี้ทุกคนที่มีสมุดเขียววันนี้ก็สามารถที่จะเป็นผู้หนึ่งที่จะมาเลือกสภาเกษตรในวันที่ 19 ได้ นะครับท่านมีสมุดเขียวท่านขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนี่ย ท่านสามารถใช้บัตรประชาชนนะครับวันที่ 19 ใช้บัตรประชาชนไปเลยครับที่คูหาเราก็จะมีรายชื่ออยู่แปะครับวันนี้ของปากน้ำเนี่ยเลือกที่หมู่ 5 นะครับ ที่อาคารออมทรัพย์แต่ส่วนที่หาดชาลีเนี่ยเลือกที่หมู่ 7ที่อาคารอเนกประสงค์ที่หมู่ 7นะครับหาดชาลีนะครับวันนี้จะแบ่งเป็นสองหมู่ ตำบลปากน้ำที่หมู่ 5ตำบลหาดชาลีที่หมู่ 7นะครับเป็นเรื่องที่นั่นวันนั้นผู้ที่มีสิทธิ์ในการลงคะแนนเนี่ย วันนี้ในสมุดเล่มเขียวเนี่ยมันจะเพิ่มให้กับผู้ที่มีทะเบียนบ้านเช่น หัวหน้าครอบครัวเนี่ย1คนเนี่ย นะครับมีลูก2คนอาจจะมีชื่อลูกด้วย2คนมีชื่อเมียด้วยนะครับเป็น3คน4คนเนี่ยอยู่ในชื่อของ สมุดเล่มเขียว นะครับวันนี้สมุดเล่มเขียวคือส่วนหนึ่งในการที่เหมือนทะเบียนบ้านนะครับแต่เป็นทะเบียนเกษตรกร นั้นผมในฐานะที่เป็นประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพรอยู่แล้วเนี่ยทำหน้าที่ดูแลพี่น้องเกษตรกรมาเนี่ยเกือบ10 ปีเนี่ย วันนี้ผมขออาสาอีกสักสมัยหนึ่งครับเพื่อที่จะสารงานต่อ นะครับสร้างงานใหม่ รักษาประโยชน์พี่น้องเกษตรกร ผมนั่งคณะกรรมการ ปาธรรมชาติคณะลูกกรรมการเรื่องการตลาดนะครับของกระทรวงพาณิชย์นะครับที่ท่านจุรินทร์ เป็นประธานอยู่ด้วยนะครับดูแลการตลาดดูแลเรื่องราคารักษาผลประโยชน์ให้กับพี่น้องกรณีที่ว่าราคาผลผลิตจะตกต่ำจริงๆเราก็จะนำเสนอ ว่าตั้งงบประมาณเพราะว่างบประมาณมันต้องผ่านคณะรัฐมนตรีต้องผ่านคณะกรรมการนำเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติเงินงบประมาณลงมาเพื่อดูแลพวกเรา เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าถึงรัฐมนตรีเนี่ยมันต้องมีศักยภาพ ต้องมี connection ต้องมีความรู้นะครับซึ่งจะไปนั่งนอนได้ซึ่งผมเองเนี่ยดร.ปิยวิทย์ โกฎเพชรครับหมอต้อเนี่ย เดิมผมก็อยู่โรงพยาบาลชุมพรนะครับแล้วก็เป็นผู้บริหารโรงพยาบาลธนบุรีชุมพรเก่า ผู้บุกเบิกชุดแรกนะฮะชุดแรกช่วงที่ผมอยู่โรงพยาบาลชุมพรอยู่ห้องเอ็กซเรย์ท่านถ้าคงจำได้คงไปตรวจกับผมเนี่ยเจอผมนะครับ หนุ่มๆสมัยนานแล้วเมื่อตั้ง30 ปีที่แล้ว30 ปีที่แล้วออกมานะครับออกมาก็มาทำธุรกิจบ้างอะไรบ้างแล้วก็มาลง เป็นนักการเมืองท้องถิ่นบ้างแล้วก็มาลงสมัครเป็น สภาเกษตรกรจังหวัดเมื่อปี 2553 ได้รับตำแหน่งนี้มาช่วงนั้นในสมัยนั้นเนี่ย มันเป็นบทเฉพาะการกฎหมายประกาศได้กิจการศึกษาประกาศให้มีสภาเกษตรกรแห่งชาติปี 2553 ปี 2553 นะครับให้มีสภาเกษตรกรแห่งชาติเกิดขึ้นโดยยุคของสมัยท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ให้มีสภาเกษตรกรแห่งชาติเกิดขึ้น ประกาศราชกิจจานุเบกษาแล้วก็มีการเลือกตั้งในปี 2554 ซึ่งนั้นผมไม่ได้รับเลือกตั้ง เลือกมา เนี่ยคุณวิราชนะครับท่านเองก็เป็นสมาชิกผมอยู่ในปากน้ำอยู่ด้วยกันทำงานกันมาท่านเป็นผู้แทนของเกษตรกรปากน้ำด้วย ซึ่งทำงานกันมาตลอด วันนี้ท่านจะดูในข่าวทางโซเชียลทางออนไลน์ทาง Facebook ต่างๆเนี่ย จะเห็นผมนะครับดังนั้นการที่จะได้เข้าถึงผมเนี่ยเข้าถึงได้หลายช่องทาง ซึ่งวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติมารับฟัง การพูดคุยในการพบปะนะครับของประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพร ที่จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนและพี่น้องเกษตรกรเนี่ยทั้งจังหวัดเนี่ย วันนี้ผมไม่ได้ทำงานคนเดียวหรอกครับผมทำงานร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรทำงานร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการบูรณาการร่วมกันหมด กำหนดหน้าที่ต่างๆเพื่อที่จะให้ช่วย พี่น้องเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นวันนี้ GDP ชุมพรสูงที่สุดท่านภูมิใจได้ว่าจังหวัดชุมพรเป็นจังหวัดที่ร่ำรวยที่สุด ช่วงได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ย จังหวัดอื่นเขาเหนื่อยกันหมดแต่จังหวัดเราครับมีรายได้ทุกคนมีรายได้ยิ้มแย้มแจ่มใสมีสามารถหากินได้ท่านอยู่ชายฝั่งทะเลก็สามารถหาปูหาปลาหาอะไรได้แถมมันมีอาหารเสริมก็มีพวกกุ้งมีพวก ใบเหลียงนะครับมีกล้วยเล็บมือกล้วยหอมเล็บกล้วยเล็บมือเราก็ดังกาแฟเราก็ดัง ขึ้นชื่อรังนกเนี่ยบ้านเรามีรังนกเยอะนะครับตอนนี้ก็อยู่ในกลไกของรัฐที่ต้องกำกับดูแลนะครับอันนั้นก็คือส่วนหนึ่งที่จะมีเรื่องของภาษีเข้ามานะครับอันผมไม่พูดถึงเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของรัฐที่ต้องดูแลกำกับดูแลซึ่งผมสามารถดูแลด้านพืชด้านสัตว์ด้านประมงอื่นๆและสิ่งแวดล้อมทั้งหมด ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราก็จะบูรณาการร่วมกันในการขับเคลื่อนวันนี้ผมเป็นคนหนึ่งครับที่เป็นผู้แทนเกษตรกรจังหวัดชุมพรที่ทำงานให้พี่น้องเกษตรกรมากที่สุดผมพูดได้เลยท่านติดตามนะผมไม่ได้มาโม้แต่ว่าทำจริงๆเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีนะครับมีรายได้มากขึ้น เรื่องการตลาดผมทำให้ประสานต่างประเทศมาให้ ท่านไปดูในโซเชียลต่างๆผมจะประสานนักธุรกิจนะครับพ่อค้านายทุนใหญ่ๆจากต่างประเทศเข้ามาเพื่อรับซื้อผลผลิตของเราให้ราคาสูงขึ้น นะครับในเรื่องของราคาปาล์มน้ำมันวันนี้ก็โอเคนะครับอยู่ที่5 บาทกว่าก็ยังไม่ต่ำกว่า4ถ้าต่ำกว่า4ผมก็จะเอาเงินที่ตั้งงบประมาณไว้แล้ว 6,000 กว่าล้านเนี่ยมาชดเชย ประกันราคาให้ท่านหลังที่ต่ำกว่า4 บาทท่านได้แน่นอนในครัวเรือน25 ไร่ นะครับช่วงก่อนยางพาราก็ตั้งให้15 ไร่นะครับก็ให้รวมทั้งผู้ตัดด้วยแต่ผมก็พยายาม แย้งกับท่านรัฐมนตรีว่าผู้ตัดเขาจะไม่ให้ ก็บอกว่ากรณีที่ผู้ตัดเป็นพม่าเขาไม่ให้แต่วันนี้ผมบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยการดำเนินการทั้งหมดของรัฐเนี่ยให้ชาวสวนไปเลยให้ผู้มีสิทธิ์ในต้นของยางพาราไปเลยว่า ใน15 ไร่ค่าตัดเนี่ยให้เขาไปเลยแล้วเขาบริหารเองเพราะคนตัดส่วนใหญ่เป็นพม่าถูกไหมครับ นะครับคนตัดยางเป็นพม่าทั้งนั้นคนไทยจะน้อยมากที่เป็นคนตัดยางเพราะนั้นวันนี้เรื่องของการดูแลพี่น้องเกษตร ทุกด้านเราพยายามเข้าไปกำกับดูแล นะครับแล้วผมก็ได้ดูแลเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของแหล่งน้ำต่างๆเนี่ย เรื่องของปัญหากระทบเรื่องอุทกภัยต่างๆเนี่ยท่านที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ประสานท่านวุฒิสมาชิกนะครับพลตรีกรชัยสุรบูรณ์ในการที่จะทำเรื่องของการระบายน้ำ ให้ไม่เกิดอุทกภัยน้ำท่วมทำแล้วครับ โครงการนคราชคลองนคราชคลองชุมพรเริ่มเสร็จแล้วเห็นไหมครับเมื่อก่อนนี่น้ำท่วมมาทางนี้มาออกไปจากทางระนองมาน้ำท่วมตลอด ฝั่งนู้นไม่ท่วมแล้วเพราะว่ามีโครงการแก้มลิงในหลวงทำไว้ไม่ท่วม สมัยก่อนเมืองชุมพรท่วมปี55 หนแต่วันนี้เนี่ยในฝั่งบางหมากท่ายาง มาทางหาดจรีบางเนี่ยน้ำจะท่วมมาครับนะครับขุนกระทิงบ้านนาน้ำท่วมวันนี้ท่านจะไม่ต้องกลัวอีกแล้วน้ำจะไม่ท่วมแล้ว เป็นส่วนหนึ่งที่ท่านเซแอดได้ประสานงานของประมาณขุดของนคราชคลองชุมพรนะครับเริ่มแล้วเสร็จแล้วเริ่มบังคับใช้ให้ประกาศใช้แล้ว นะครับชลประทานเริ่มจากตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องของประตูกั้นน้ำเนี่ยอยู่ 3-4 ประตูที่ไม่เรียบร้อยต่อไปเนี่ย เราจะไม่น้ำท่วมต่อไปฉะนั้น เราก็เตรียมความพร้อมในการทำให้ ผลผลิตของเราดีขึ้นมีแหล่งน้ำนะครับมีที่ดินทำกิน มีเรื่องของผลผลิตที่ดีผลผลิตมีคุณภาพเจ้าหน้าที่ผู้แทนเกษตรกรเอาใจใส่ ติดตามให้ท่านตลอดเนี่ยท่านเข้าถึงผมได้นะครับสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพรอยู่หน้าศูนย์ราชการ ถนนเส้นอาภากรเส้นที่ไป คาบาน่านะครับตรงข้ามกับศูนย์ราชการเลย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่ผมทำเนี่ยนะครับทำด้วยหัวใจ เสียสละเพื่อพี่น้องเกษตรกรจริงๆนะครับ การขับเคลื่อนของผมท่านสามารถติดตามผมได้ทุกช่องทางนะครับ วันนี้ผมดร.ปิยวิทย์ โกฎเพชรครับประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพรสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติแต่ตอนนี้ผมยังรักษาการอยู่นะครับ รักษาการอยู่จนกว่าจะมีสมาชิกชุดใหม่เข้ามาแล้วก็ประกาศในราชกิจจา นุเบกษาเมื่อนั้นผมจะขาดทันทีถ้าผมไม่ได้รับเลือกตั้งผมก็ขาดสมาชิกการเป็นประธานสภาทันที แต่วันนี้ผมอาสาพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ปากน้ำพื้นที่หาดเชรีนะครับว่าผมได้มาพบปะท่านนะครับ คนหนึ่งที่จะเป็นตัวแทนของท่านต้องมีศักยภาพต้องมีความรู้สามารถเข้าถึงกับรัฐมนตรีได้เข้าถึงกับนายกได้ นะครับท่านดูได้ถ้าตัวนี้โลกโซเชียลท่านมีมือถือท่านจะเห็นนะครับความเคลื่อนไหวของผมเนี่ย มันสามารถเห็นได้เลยว่าไม่ได้โม้นะครับแล้วก็เห็นได้ชัดว่าการทำงานการอยู่ใกล้การประสานงานการร่วมประชุมกับท่านรัฐมนตรีประชุมกับนายกรัฐมนตรี ประชุมกับรองนายกรัฐมนตรีท่านประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยสามารถเห็นได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะทำงานให้กับท่าน ก็ขอฝากนะครับวันที่ 19 มีนาคมนะครับวันนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับว่า สิ่งหนึ่งที่ผมทำเนี่ย เสียสละเพื่อพี่น้องเกษตรจริงๆอาสามาจริงๆผลประโยชน์ไม่มีนะครับผมทำเพราะวันนี้ผมอยากจะชดใช้แผ่นดินนะครับทดแทนแผ่นดิน ที่ให้ผมได้มีส่วนได้มาเป็นลูกหลานของชุมพรผมตระกูลโกฎเพชรก็ตระกูลเจ้าเมืองชุมพร อาผมก็คือท่านปริญญารัตนตรีอดีตเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็ ตระกูลเจ้าเมืองผมก็ ตระกูลเดิมก็สิทธฐานนะครับเป็นโกฎเพชรเป็นชุมวถายีชุมวนิช แล้วก็ อีกหลายหลายตระกูลที่แยกออกไปนะครับ ก็ด้วยที่ว่าเราเอง เดิมผมเนี่ยภรรยาผมเนี่ยก็เคยมาเป็นอาจารย์อยู่ที่หัวกูดอาจารย์วดีโกฎเพชรไม่ทราบว่าลูกหลานของท่านก็คงได้เรียนมาที่แถวหัวกูดนะฮะเป็นครูที่นั่น คุณครูบดีท่านเสียไปแล้ว นะครับก็ผมว่าในฐานะที่เหลือตัวคนเดียวเนี่ยอยากจะอาสาพี่น้อง เกษตรกรในจังหวัดชุมพรเนี่ยเพื่อขับเคลื่อนปกป้องรักษาผลประโยชน์ให้กับทุกท่านนะครับท่านใดมีท่านใดจะถามเรื่องของ การที่จะมีการเลือกตั้งเรื่องของต่างๆเชิญเลยครับ ท่านครับที่ท่านได้มารับฟัง แล้วก็ได้มาพูดคุยกันนะครับ อันนี้คือเป็นความสำคัญนะครับที่พวกเราต้องดูคนที่เข้าไปเป็นตัวแทนของท่านมีศักยภาพที่ไปต่อรองที่จะเป็นตัวแทนของท่านในการต่อสู้กับ ภาครัฐ ต่อสู้ให้กับเกษตรกรต่อสู้กับประชาชนเพื่อที่จะได้ ดูแลเรื่องผลประโยชน์ของพวกท่านนั่นผมพร้อมที่จะรักษา ตรงนี้ไว้เพื่อที่จะดูแลท่านพร้อมที่จะเป็นตัวแทนให้ท่านพร้อมที่ทำงานให้ท่านนะครับอย่าลืมครับวันที่ 19 มีนาครับเลือกนะครับดร.ปิยโกฎเพชรครับเบอร์ 2ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับท่าน